อุตส่าห์มาขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เปิ้ลอุตส่าห์มา
คุณนายค่ะ
อุตส่าห์หลับแล้วก็มา
ในสองสองคน
เอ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 น้องนอนนะเอเอ
เอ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 
เอน้องเอเอน้อง
เอโอน้องเอน้อง
เอเอน้องนอน เราจะมากล่อมน้องนอนกันนะ
บ๊ายบายนะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่อุตส่าห์
เกิดน้าจุ๋ยนะคะ เราก็เลยมารบกวนน้าจุ๋ยนะคะเนื่องจาก
ไม่ใช่นะจุ๋ยนะคะคุณแม่จุ๋ย
อะไรคะ อ๋อ
เก่งที่สุด
ใช่
ยินดีทำให้ค่ะ แล้วไก่คือเปื่อยมากเพราะว่ามาเซอร์ไพรส์จริง
มาเซอร์ไพรส์นะคะ
เป็นการเซอร์ไพรส์ที่มาตัวเปล่า เราไม่ต้องเอาอะไรมา อาหารเขาก็มีเค้กเขาก็มี
ของขวัญไม่มีแล้วยังมารบกวนหมามีจุ๋
เออใช
ๆไม่
ยอีกนะ
่
ต้องเลยแค่พี่แอฟกับพี่เปิ้ลมาแล้วก็ปีใหม่หลานรักมาก็พอแล้วค่ะเอ
คะ เรามา birthday นะ
๊
ตัวเปล่าท้องท้องก็ว่าง
ตัวเปล่า เราก็ว่า ขอสองสองชามนะคะ
นะคะ
ของชามนะคะคุณเปิ้ลนี่เขาจะท้องฟองเหมือนแม่จุ๋ยแล้ว
ของชาของน้าจุ๋ยนะคะแล้ว น้าจุ๋ยใหญ่กว่า เดี๋ยวมีเค้กของปู่เป้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะ และ
ขอบคุณค่ะ
Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday นะคะ
Happy birthday to you.
เด ดู ยู
แก๊งสีชมพูแก๊งสีชมพู
เกิดน้าจุ๋ยนะคะ เราก็เลยมารบ.